อันนี้คือตำไหลบัวนะคะ ทุกคนตำไหลบัวค่ะ ไหลบัวนี่ก็คือสายบัวนะคะ อันนี้มันต้องควบคู่กันกับยำสามกรอบนะคะตำไหลบัวตำไหลบัวนี้ก็คือ อันนี้คือได้รสชาติก็โอเคอยู่นะ แต่ราคาไม่เบานะคะ นี่คือร้อยห้าสิบเก้าบาท คุณลูกค้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ดูสิคะโนดูดู ถ้าใส่กุ้งสดนี่อยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้านะตำไหลบัว